ลูบหูใกล้ๆ มา ห้าม ห้าม ห้ามลูบแรงนะ ลูบเบาๆนะ โอเคนะสัญญาก่อน สัญญาก่อนว่าจะลูบเบาๆเขาถึงจะให้ลูบไม่งั้นเขากัดนะเขากัดง่ำเลยนะ สัญญานะโอเคมาลูบๆนะ เมียวเมียวเมียว
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่ให้แล้ว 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 ลาฟี่เป็นฤาษีให้พรคุณเนี่ยอะไรแบบนี้ลาฟี่ชอบ ลาฟี่อ่ะ เตรียมของเล่นมาเลยนะ <laughs> เอ้ย ไอ้หนุ่มน้อยตรงนั้นน่ะ <laughs> พวกเธอน่ะ ฟังคำพูดของฉันให้ดีๆ ของท่านฤาษีที่อยู่บนโลกใบนี้มา222 ปี <laughs>